คุณแม่กรดไหลย้อนถาม คนในครอบครัวเจ็บป่วยกายใจ คุณแม่เป็นกรดไหลย้อน ดื้อไม่ยอมทำตามดูแลสุขภาพ ฐานะลูกควรทำอย่างไรดีคะ ตอบ ที่เรารู้สึกอึดอัดขัดเคืองน้อยๆ เพราะเราได้เผลอเข้าไปต้านผลักอะไรบางอย่าง เขาให้แล้ว เลยไม่เบา คุณแม่กลับสู่จิตเด็กละครับ คงเปลี่ยนนิสัยเขายาก ก็สุขในแบบที่เขาชอบไปก่อน โอนอ่อนผ่อนตามแล้วค่อยๆใช้กุศโลบาย ตะล่อมตะล่อมไปในทิศทางที่เราหวังให้เป็นจะง่ายมากขึ้นครับ เมื่อเขาเริ่มสุขจะค่อยๆเต็มใจทำทุกสิ่งอย่างเต็มใจไปเอง เราไม่อาจเอาน้ำร้อนไปรดดอกไม้ได้ น้ำร้อนนั้นแม้จะเป็นเจตนาดีที่เรามอบให้ แต่นั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร หากผลออกมาไม่ไม่สมประสงค์นะครับผม เขาไปมองในมุมมองของเขาว่าเขาต้องการอะไร จิตกลับเป็นเด็กงอแง ก็ฉันก็ไม่อยากโดนบังคับขัดเคืองใจ เช่นกัน ทุกคนอยากเป็นที่สำคัญ เป็นที่รักที่สำคัญที่เขาและเราหงุดหงิดโกรธมีอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจ ลึกๆคือเราและเขากำลังชูไม้ชูมือ มองเห็นฉันหน่อย ฉันอยู่ตรงนี้ แต่ละคนก็จะมีเอ่อจะต้องจดจ่อนะผมในเอ่อเขาเรียกว่ามุมมองเหตุผลของตนเองนะผม ยิ่งบังคับขัดใจก็ยิ่งถอยห่างนะครับผม บรรยากาศทั้งเราและคนรอบข้างก็จะร่วมกันปั่นพลังงานลบๆ ยิ่งลบก็ดึงลบๆสะสม ก็ยิ่งอึดอัดกันทั้งบ้าน ฉันเหนื่อยและทุ่มเททำทุกอย่างให้แล้ว ต่างคนต่างขาดแคลนความรัก แม้เข้าไปพยายามอยากเปลี่ยนให้มันดี แต่เราก็ไม่อาจเอาน้ำโคลนไปล้างน้ำตม แล้วหวังว่าให้น้ำนั้นมันจะสะอาดขึ้นมาได้จริงๆหรอก เมื่อเราเอาพลังงานลบๆไปล้างลบมันก็มีแต่ยิ่งลบและเปื้อนเข้าไปมากขึ้น สำคัญไม่ต้องคิดว่าอยากหายก่อนเป็นเพื่อนกับโรคเขาไปเลย เมื่อเรามุ่งเป้าอยากหายเราก็จะรู้สึกขัดเคืองเล็กๆ เมื่อเขาไม่ยอมทำตามแผนที่เราอยากให้เป็น มันเลยรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ วางเป้าหมายลงก่อน แล้วดื่มด่ำความสุขในระหว่างทาง มันเหมือนเกมนั่นแหละครับ สนุกไปกับการเล่นเกม ดีกว่ามุ่งมั่นจะสู่เป้าหมายอย่างเดียว มันขาดอรรถรสนะครับ ยอมรับเข้าใจเขาก็เป็นแบบนั้น เราเปลี่ยนคนอื่นยากแล้ว จิตดั่งโคนันทะ ชอบทำตรงกันข้าม ยิ่งต้าน ผลัก อยากให้หาย ให้ตามแผนระเบียบสุขภาพ เขายิ่งไม่ยอมไม่เอา สำคัญของสำคัญคือเริ่มต้นจากจิตเราเป็นบวกก่อน ไม่หงุดหงิด ใจเย็น น้ำเย็นๆ ดอกไม้ชอบจ้า เมื่อเราสุขบวกก่อน แสงไม้ขีดเราจะทำให้บรรยากาศห้องที่มืดอึมครึ้มจะค่อยๆสว่างสดใสตามไปเองจ้า ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ